ความยาวนานแห่งสังสารวัตรในยะที่สองข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญกับทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมากเท่าไรหนอพรามกับทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมากแลมิใช่ง่ายที่จะนับกับเหล่านั้นว่าเท่านี้กับเท่านี้ร้อยกับเท่านี้พันกับหรือว่าเท่านี้แสนกับ ก็พระโคโดมผู้เจริญอาจจะอุปมาได้ไหมอาจอุปมาได้พราหม์พราหม์แม่น้ำคงคานี้ย่อมเกิดแต่ที่ใดและย่อมถึงมหาสมุทรณที่ใดมเมล็ดทรายในระยะนี้ไม่เป็นของง่ายที่จะกำหนดได้ว่าเท่านี้เม็ดเท่านี้ร้อยเม็ดเท่านี้พันเม็ดหรือว่าเท่านี้แสนเม็ดพราหม์ กับทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมากกว่าเมล็ดทรายเหล่านั้นมีใช่ง่ายที่จะนับกับเหล่านั้นว่าเท่านี้กับเท่านี้ร้อยกับเท่านี้พันกลับหรือว่าเท่านี้แสนกลับข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะเหตุว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏสัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศได้เพิ่มพูนปตัตตพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้นพรามด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้